สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะมาพบกันนะครับสลับในชุดสรุปในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะหลายๆท่านถามแผ่นใบสีฟ้าแบบนี้รอติดตามเร็วๆนี้นะครับได้รับกันแน่นอนนะครับเนาะอ่าก็เข้ามาเป็น เอฟ ซี ตัวยงนะครับเนาะอ่ะรอติดตามได้มาเป็น เอฟ ซี ตัวยงนี่ได้ชุดแบบนี้เขียนแบบนี้แหละนะฮะถ้าแผ่นแบบอื่นนี่ผมไม่ได้ทำนะฮะก็คือของปลอมนะครับเนาะอ่านะมีแผ่นจริงแผ่นปลอมระบาดนะช่วงนี้นะครับมีรูปรูปผมด้วยนะแผ่นปลอมนะครับยังไงก็อ่ะรอติดตามแผ่นแบบจริงๆแบบนี้นะฮะใครอยากได้แบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งช่องทางนี้ไว้เลยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะที่อื่นของปลอมหมดเขียนตัวหนังสือแบบนี้แหละนะถึงเป็นแผ่นจริงนะไปติดตามแผ่นปลอมนี่ไม่ถูกจะว่ากันเด้อบ่แม่นของผมนะครับเนาะฝากไปด้วยนะฮะเนาะอ่ะรอติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะช่องทางนี้เร็วๆนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็มาดูสรุปกันนะครับสำหรับในสูตรกันก่อนเลยก็ถือว่าเนี่ยเนาะช่วงมันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่องนะฮะเนาะอ่าช่วงมันหลุดก็หลุดยาวคือกันนะครับเนาะ สูตรสองหนึ่งเข้านะฮะสูตรหกชุดก็เข้านะครับผลในงวดที่แล้วเนี่ยออกไปในที่ในแปดหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็เข้าไปสองสูตรนะฮะนะอ่ะล่าสุดนะครับแต่ละสูตรได้เลขไหนนะครับมาดูก่อนนะฮะในสูตรสองหนึ่งนะฮะหลักสิบก็จะเป็นในที่ในหกกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยเป็นสาม สี่ ห้านะครับจะเข้าอีกไหมนะฮะเป็น งวดที่สองงวดติดหรือเปล่านะครับก็มีลุ้นนะฮะเนี่ยเพราะว่าในสูตร สอง สองนะครับก็เข้าสามงวดติดแล้วก็มาหลุดนะครับสูตรนี้ ก็ขอให้เข้าสามงวดติดแล้วกันนะครับหกกับเจ็ด สาม สี่ ห้า หกนะฮะในหลักหน่วยจับสองตัวแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สาม หก สี่ หก ห้านะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ในหก หกนะครับสำหรับในสูตรนี้นะฮะเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หก นะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะฮะมีสอง หนึ่งแล้วก็ต้องมีสอง สองนะครับเนาะอ้าว นี่นะครับล่าสุดในงวดที่แล้วไม่เข้าเนาะในสูตรนี้ถึงไม่เข้าหลักหน่วยก็ยังมาอยู่เนาะนะไม่ว่าจะเป็นสองหรือหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็หลักสิบ หกกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยเป็นเจ็ด หก ห้า สี่ชนกันนะฮะในหลักสิบเนาะอืมก็จับสองตัวก็จะเป็นในที่ในหก หก เจ็ด หก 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 ห้าแล้วก็หก สี่นะฮะในเด่นหกส่วนเจ็ดก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสี่อืมนะช่วงนี้ชอบให้มาชนกันนะครับเหมือนในงวดเก้าเก้าเนาะอืมเก้าเก้าก็ให้มาชนกันก็เข้าอยู่เนาะนะครับล่าสุดนี่ก็ ให้มานะครับจะเข้าไหมนี่ล่าสุดเนี่ย ปกติมันชนกันมัน ไม่ค่อยมาเนาะอืมแต่มีงวดเก้าเก้านี่มันชนกันมันมาออกนะฮะ อ่ะลองนำไปลุ้นทั้งสองสูตรมันชนกันก็จะเป็นในที่เจ็ดสี่นั่นแหละเจ็ดห้าเจ็ดหกนะหกสี่หกห้าหกหกนั่นแหละนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรหกชุดนะฮะสูตรหกชุดสูตรนี้ในงวดที่แล้วนี่เข้าไปในที่ในปาดหนึ่งนะฮะตรงๆเลยเนาะอ่าเนี่ย นะ หกชุดเนี่ยสูตรนี้ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับล่าสุดหลักสิบ สามกับสี่หลักหน่วยเป็นหก เจ็ด แปดนะครับจับสองตัวนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม หก สาม เจ็ดแล้วก็สาม แปด สี่ หก นะครับสี่ เจ็ดแล้วก็สี่ แปดนะครับสำหรับในสูตรนะฮะทั้งหมดสามสูตรนะครับอย่าลืมนำไปจับแล้วกันนะฮะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในชุดสรุปก็ได้หรือสูตรสามตัวนะครับก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ก็สำหรับในชุดสรุปนะฮะก็ได้ดูสูตรกันไปแล้วนะครับสำหรับในที่ในสูตรนะครับสองตัวเนาะอ่านะครับก็มีสูตรสามตัวด้วยเนาะนะครับในสูตรสามตัวก็อย่าลืมนำไปตัดสองตัวด้วยนะครับเนาะอ่ะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อหลายตัวนะครับมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในที่ในลาวพัฒนาวันศุกร์ด้วยนะฮะศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับบางคนนี่เงินเดือนออกนะครับเนาะอ่าเมื่อนี้ผู้ใดเงินเดือนออกก็ขอให้ ได้ทั้งเงินเดือนนะครับเนาะได้รับทั้งโชคนะฮะได้ถูกทั้งหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะฮะวันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับวันนี้ให้ไปในที่ในเก้า อา ในสี่ สอง เก้านะครับ ทีแรกลังเลระหว่างเก้ากับศูนย์เนาะอืมนะครับเนี่ย <laughs> ใจหนึ่งก็เก้าไหมหรือศูนย์อ่ะก็เลยเอาเก้านะฮะมาใส่สี่ สอง เก้านะฮะวันนี้ก็ขอให้มาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะหรือสองตัวงวดที่แล้วเน้นเน้นหนึ่งนะฮะฟันหนึ่งเน้นเน้นเลยนะครับใครที่เป็นแฟนๆ เอฟ ซี ตัวยงนะติดตามใบสีฟ้าแหละนะครับได้เฮกันนะครับเนาะอ่ะก็รับ เอฟ ซี ตัวยงช่วงนี้ยังก่อนนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวรอให้ติดตามมาเป็น เอฟ ซี ตัวยงเออนะครับรอติดตามแล้วกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับกดติดตามช่องไว้เลยนะครับเนาะส่วนจับคู่วันนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในสี่ หก สี่เจ็ด สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่งแล้วก็สี่เก้านะครับเนาะอ่ะหรือถ้ามันเยอะไปนะครับถ้าชอบเด่นสี่ก็นำไปจับแค่ในเด่นสี่นะฮะเนาะอ่านะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกก็ถ้าผมรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนี่ให้คู่เดียวไปแล้วเนาะเอาไปดูเพียงแนวทางนะฮะชอบก็นำไปซื้อไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็เป็นที่ได้สองห้า สองเก้า สองศูนย์ สองหก สองสาม แล้วก็สองเจ็ดนะฮะสำหรับในเด่นสองก็ขอให้มีด้วยกันนะถ้าสองมาขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆเลยแล้วกันนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับในนะครับแนวทางนะได้เด่นสองหรือจะออกเลขเดิมสองหนึ่งหนึ่งสองอ้าวก็ไม่แน่นะครับเนาะ งวดล่าสุดเก้าห้าหรือเปล่าหรือเก้าศูนย์นะที่ออกเลขเดิมนะครับเนาะอ่ะคิดอะไรไม่ออกซื้อเลขเดิมนะครับเนาะวันศุกร์หวยลาวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับส่วนในตัวกัน ตัวกันกันไว้ที่ในเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก นี่เอาศูนย์มาด้วยนะศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ เก้า นะครับสลับในชุดตัวกันหรือใครชอบในตัวกันก็ซื้อไว้นะฮะติดไว้แค่ในชุดในตัวกันก็ได้นะครับหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรสองตัวก็ได้นะหรือสามตัวก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเป็นนะครับอ่านะเผื่อใครอยากตามนะครับเลขทูบเนาะ ในงวดที่แล้วนะครับเออเสียดายนะครับเลขทูบเนาะ ก็ ขอหวยไทยนะครับเนาะนี่ไปขอปู่นะขอหวยไทยก็เลยลองมาจับหวยลาวก่อนนะเออหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะ อ่าหรืองวดนี้จะมาออก อีกนะครับเนาะหรืองวดนี้จะมาออกตรงๆนะอันนี้เลขทูบของหวยไทยก็ลองนำไปตามแล้วกันนะครับสามตัวเป็นสาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้านะครับแล้วก็แปด สอง เจ็ดนะสามตัวลองติดไว้นะครับเนาะอ่ะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูกสามตัวก็ได้นานๆนะฮะนานๆกว่าจะมาสามตัวนะครับเนาะเอออ่ะติดไว้ติดไว้นะครับเนาะชุดหนึ่งเป็นเก้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สี่ หก นะครับสามตัวสามชุดติดไว้นะครับหรือถ้ายังไม่จุใจอะไรยังไงก็ไปดูในสูตรสามตัวกันได้นะครับสูตรสามตัวไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับนะฮะในสูตรสามตัวนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะฮะออกไปในที่ในแปดหนึ่งหนึ่งสองนะฮะก็สองสูตรเลยนะไม่ว่าจะเป็นสูตรห้า สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปดอ่ะบนล่างนะครับสูตรนี้ด้วยนะครับหนึ่ แปด แปด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง อ่ะก็แสดงว่านะครับเข้าไปทั้งสองสูตรเลยเออนะในงวดถัดไปถ้ามันชนกันแบบนี้เนาะเออก็มีโอกาสน่าลุ้นนะอ่ะรอติดตามแล้วกันอันนี้ก็หนึ่งเจ็ดศูนย์นะตรงกับเลขทูบนะเนาะแต้มเดียวนะเลขทูบนะหนึ่งเจ็ดศูนย์นะไปออกหนึ่งแปดนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรสามตัวกันนะครับทั้งสามสูตรกันเลยนะฮะเริ่มต้นจากในสูตรสามสองสูตรสามสองนี่ให้โอกาสงวดนี้นะนะครับเนาะ ถ้างวดนี้ไม่เข้าเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช้แล้วนะครับแต่มันก็หลักร้อยนะ หลักร้อยหลักสิบมันก็มาเลขเด่นอยู่เนาะมาแปด ครั้งก่อนมาสองมาห้าเนาะ อืมไม่เข้าแต่มันก็ยังมาเลขเด่นอยู่แต่มันตัดสองตัวไม่เข้ามานานแล้วเนาะนะครับล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะเหมือนกันหนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับจับสามตัวก็จะเป็นนะฮะในที่ในศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้านะฮะหลักร้อยเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เก้าเนาะสำหรับในสูตรนี้สูตรแรกนะครับสูตรสามสองนะใช้มาหลายงวด มากๆยาวนานเลยนะฮะสำหรับในสูตรนี้ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับห้าสองนะฮะสำหรับในสูตรห้าสอง ก็ในงวดที่แล้วตัดเข้านะฮะตัดเข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยสอง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ให้ไปหลักร้อยนี่ก็จะเป็นที่ในแปดกับเก้าหลักสิบ เจ็ดกับแปดนะครับหลักหน่วยเป็นเก้ากับศูนย์นะครับเนาะจับสามตัวนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด แปด เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็แปด เจ็ด ศูนย์นะฮะ แปด แปด เก้า แปด แปด ศูนย์นะสลับในเด่นแปดส่วนในเก้าก็เป็นที่ในเก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เก้านะครับแล้วก็เก้า แปด ศูนย์นะฮะสลับในนะครับในสองสูตรนี้นะครับเนาะแต่มันไม่ค่อยเข้า ต่อเนื่องติดๆกันเลยเนาะหลังๆนี้นะฮะเนาะเออสองงวดที่แล้วมันเข้าสูตรนี้นะงวดนี้อาจจะมาเน้นเอาสูตรนี้นะเพราะว่างวดที่แล้วไม่เข้าเนาะมันสลับบนกันอยู่นี่แหละนะฮะเนาะอ่ะลองนำไปพิจารณากันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร หนึ่งเก้าสองนะครับสำหรับในสูตรนี้ สูตรนี้นี่ในงวดที่แล้ว หนึ่งเก้าสองสามสอง หนึ่งเก้าสองอ่านี่สูตรนี้นะฮะในงวดที่แล้วก็ตัดเข้านะครับตัดเข้าไม่ว่าจะเป็น แปดหนึ่งเนาะหรือสองหนึ่งเนาะ อืมก็ถือว่า โอเคอยู่นะนะครับในสูตรนี้ นะครับก็ล่าสุดนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ สี่ห้านะครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับจับสามตัวนี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในสี่ สี่ เก้าเก้าสี่เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ห้า เก้าเก้าห้า เก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ เก้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์นะครับเนาะอ่ะชอบสูตรไหนนำไปจับแล้วนำพิจารณากันได้นะสำหรับในล่าสุดนะครับเนาะก็เท่าที่ดูแล้วก็ศูนย์มีสามสูตรเลย นะครับศูนย์มีสามสูตรนะครับ แปด เก้าก็มีสามสูตรนะครับเนาะเออหรือจะเน้นเก้าเน้นศูนย์นะในงวดนี้นะฮะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์มีทั้งสามสูตรเลยนะฮะงวดนี้อาจจะเน้นๆเก้ากับศูนย์หรือเปล่านะครับอ่ะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้เด้งๆนะขอให้ถูกเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ